โครงการพื้นที่ปลายน้ำของรัฐบาล ได้ดำเนินการขุดลอกคูคลองต่างๆ ในพื้นที่ปลายน้ำ โดยกองทัพต่างๆ หน่วยงานส่วนกลางและส่วนท้องถิ่น เป็นระยะทางมากกว่า สองพัน กิโลเมตร โดยเฉพาะอย่างยิ่ง คูคลองภายในเขตกรุงเทพกว่า เก้าร้อยห้าสิบห้า คลอง ความยาวประมาณ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบแปด กิโลเมตร เช่น คลองบางเขน ที่จะช่วยเร่งการระบายในพื้นที่รังสิต ที่รับน้ำจากคลองบัว คลองสอง ทำให้เมื่อรวมพื้นที่ทั้งหมด สามารถเพิ่มความจุลำน้ำได้มากกว่า ห้าสิบ ล้านลูกบาศก์เมตร ทำให้การระบายน้ำมีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้น และยังเพิ่มความสามารถในการระบายน้ำ ด้วยการติดตั้งเครื่องสูบน้ำเพิ่มกว่า เจ็ดร้อย เครื่อง รวมถึงเครื่องผลักดันน้ำอีกกว่า สองร้อย เครื่อง ตามจุดที่สำคัญต่างๆ